ครับสวัสดียามเช้าที่สถานีขุนตานนะครับผมนะวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างมาแล้วเนี่ยนะตอนนี้ฉันก็มากับรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสาม จากต้นทางกรุงเทพอภิวัตรไปทางเชียงใหม่ ก็จอดรอหลีกขบวน หนึ่งร้อยสอง ที่สถานีขุนตานนะซึ่งเป็นสถานีที่อยู่ในอ้อมอกอ้อมกอดของภูเขาเหล่ากาเลย <laughs> นะครับผมนะก็จอดนะครับผมรอหลีกนะก็รอให้หนึ่งร้อยสองเข้ามานะครับผมก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่าขบวนหนึ่งร้อยสองเนี่ยเขาขึ้นเขามานะครับจะไปเร่งไปเล้าไปอะไรเขาไม่ได้นะต้องใจเย็นๆเพราะเขาขึ้นเขามานะครับผมนะเราก็จอดรีแลกซ์มีการเดินลงไปดูนกชมนกชมไม้ดูดอกไม้ต่างๆนะวันนี้อากาศดีนะครับผมนะไม่ถึงกับหนาวนะครับไม่ถึงกับร้อนคือกลางๆนะฮะก็ จอดแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ผู้โดยสารก็จะได้สบายอกสบายใจเพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเขาเอานำสิ่งของนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินต่างๆออกมาขายถ้านึกถึงอดีตเก่าๆเมื่อก่อนนี้ธรรมานะครับผมนะจะเจออะไรเลยไหมครับผมนะคนบอกตะโกนบอกเจอหมาไม่ใช่นะครับผมนะเจอกล้วยไม้นะครับอามาแล้วร้อยสองมาแล้วโอ้โหเปิดไฟกระพริบมาเลยนะครับผมนะนี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะว่ามันเป็นทางเขาทางโค้งทางขึ้นทางลงนะครับผมต้องมาด้วยความระมัดระวังนะครับผมนะด้วยความไม่ประมาทเนี่ยคือขบวนร้อยสองจากต้นทางเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพนะเราก็เลยจะหลีกกันที่นี่ประจำนะครับนะจะพบจะเจอกันที่นี่ประจำนะครับผมนะ ส่งกำลังแรงใจนะฮะให้เขาขึ้นมาโดยสวัสดิภาพเพราะเราก็ขึ้นมาจากแม่ตาน้อยมาที่ขุนตาลเรียบร้อยแล้วนะเราก็ขึ้นเขาเหมือนกันเขาก็ขึ้นเขาต่างคนต่างขึ้นเขาก็มาเจอกันที่ขุนตาลนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับผมก็พาผู้โดยสารไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและตรงต่อเวลานี่คือขวาจุดมุ่งหมายของเราจุดมุ่งหมายของตาทัศน์นะครับผมนะตาทัศน์ก็กินกาแฟกาแฟไปแล้วร่างกายก็กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงคึกคืนคึกคักเลยนะครับสำหรับวันนี้เพราะจิตใจของตาทัศน์อยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะไม่ใช่สาวๆเชียงใหม่นะครับผมเอ่อคือคิดแล้วว่าไปถึงเชียงใหม่จะกินอะไรดีวะคิดเอ๊ะจะกินอะไรคือมันจะต้องมีความหวังนะครับผมนะต้องคิดเลยว่าไปถึงปลายทางเราจะไปไหนเราจะกินอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิด มีแรงผลักดันเพราะว่าชีวิตนี้มันหมดแล้วอายุมากแล้วก็ไม่ได้มีอะไรต่ออะไรก็มีแต่เรื่องการกินการนอนการอยู่นี่แหละครับผมนะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่ออ่าผู้โดยสารใครที่ลงมาเดินเตะเตะเตะก็รีบขึ้นเลยนะตาทัดจะไปแล้วนะตาทัดจะไปแล้วนะไปไปกันต่อครับผม